โครงการคนละครึ่งเฟสสองเนี่ยผมผมคิดว่าคงจะต้องหยุดไว้ก่อน เพราะว่าด้วยด้วยข้อจำกัดของเอ่อตัวกฎหมายเลือกตั้งเอง ไม่สามารถที่จะทำได้
เตรียมเลือกตั้งใหม่เลยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลก็ยื่นในส่วนของการยุบสภาตัดสินใจยุบสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการประกาศผ่านราชกิจจานุเบกษาล่าสุดนะคะพี่น้องประชาชนคนไทยเตรียมตัวเลือกตั้งค่ะคุณผู้ชมเลือกตั้งใหม่ภายใน สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วันนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะนั่งอยู่ในใจพี่น้องประชาชนมีใครบ้างก็อยู่ที่การตัดสินใจของเราแล้วนะคะส่วนหลายคนนะคะที่สอบถามเข้ามาในช่องในเรื่องของงบประมาณด้านการเยียวยางบประมาณในการช่วยเหลือต่างๆล่าสุดสำนักงบประมาณออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่มีการประกาศยุบสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็แจ้งชัดว่าขั้นตอนในการจ่ายเงินในช่วงของรัฐบาลที่มีการรักษาการค่ะคาดว่างบประมาณด้านความมั่นคงงบประมาณด้านการเยียวยาหรือแม้กระทั่งการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมจะไม่สะดุดเพราะว่ามีการอนุมัติออกมาแล้วจากทางครม.แต่ล่าสุดนะคะในส่วนของคำถามที่ตามมาอีกสองประเด็นที่หลายคนรอคอยนะคะนั่นก็คือหลังจากที่มีการโปรดเกล้ายุบสภานะคะเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนแล้วโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสที่สองการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะมีขึ้นในช่วงนี้หรือไม่ต้องบอกว่างบประมาณในเรื่องของโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองแล้วก็ในเรื่องของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังไม่มีการอนุมัติออกมานะคะซึ่งในส่วนของครม.รักษาการตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งส่วนการเดินหน้าจะเป็นอย่างไรเป็นแบบไหนอย่างไรมาตรการต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในอนาคตสำหรับการเลือกตั้งใหม่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ใครจะนั่งอยู่ในใจพี่น้องประชาชนอยู่ที่เราแล้วค่ะคลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ